เป็นผู้บริบูรณ์ด้วยโภคะก็เพราะมีศีล ท่านคิดอย่างนี้ก็ได้ครับบางคนไปทำความผิดแรงๆ แล้วก็ ต้องต่อสู้ในโรงในศาลอะไรต้องเสียทรัพย์ไปเท่าไหร่ บางทีต้องไปติดคุกเป็นเวลานานๆเนี่ยครับ บางคนก็ติดตลอดชีวิตเลยครับไปฆ่าเขาตายไปติดคุกตลอดชีวิต เพราะไปล่วงศีลข้อที่หนึ่งข้อปาณาติบาตนะ แล้วก็โภคะที่เคยหาได้ก็หาไม่ได้แล้วแล้ว ที่มีอยู่แล้วก็รักษาไว้ไม่ได้มันก็เสื่อมไปจนหมดนะครับ หมดเนื้อหมดตัว เมื่อตอนเย็นนี่ครับผมฟังพระเทศน์สถานี ถ้าจำไม่ผิดก็รู้สึกว่าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งมินบุรีนะครับ พระท่านเล่าถึงเรื่องคนหนึ่งก็ ขี้เมาอ่ะ มีชีวิตอยู่ก็เล่นการพนันมั่งเมาบ้าง เย็นลงมาก็ ใครชวนไป เย็นลงมาก็ชวนกันกินเหล้าเมายา เล่นการพนันใครชวนไปทำบุญให้ทานที่ไหนก็ไม่ไป ชวนขึ้นชวนทำบุญทำไม่ทานไม่ไม่ทำไม่ไป ชวนกินเหล้าชวนเล่นการพนันเอา วันหนึ่งก็นั่งกินเหล้ากันอยู่ก็แล้วก็หัวเราะกันไป นั่งกินเหล้าแล้วก็หัวเราะกันไปหัวเราะ หงายหลังไปยังไงก็ไม่รู้ไปนั่งติดริมข้างหลังข้างหลังไม่ได้ดูดูแต่ข้างหน้า ก็หงายหลังตกลงไป ตกลงไปจากชั้นบนลงไปชั้นล่าง ต่างจังหวัดนี่เขาปลูกบ้านใต้ถุนสูงนะครับ ใต้ถุนสูงตกลงไปใต้ถุน ตกลงไปใต้ถุนก็ตายปรากฏว่าตาย ตาย แล้วก็ พอดีลูกสะใภ้นะครับ ก็มีท้องอยู่ มีท้องอยู่ก็ปรากฏว่ามาเกิดเป็นเป็นลูกของลูกสะใภ้ ก็มาเป็นหลานมาเป็นลูกของลูกสะใภ้ ทีนี้ ท่านเล่าต่อไปว่า แต่ตั้งตอนตอนที่เด็กคนนี้เกิดมานะแม่เนี่ยนมไม่มีนะครับคือไม่มีนมให้เด็กกินดูสิ ตามธรรมชาติแล้วก็ มันแม่เนี่ยธรรมดาก็ต้องมีนมให้ลูกกินแต่ว่าไม่มีนมให้ลูกกินก็ต้องไปขอนมคนอื่นเขากิน ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำบุญเอาไว้ไม่ได้ทำบุญทำทานอะไรเอาไว้ ดู แปลกดี ก็ ก็ก็เล่าจบแค่นี้ก่อนนะครับคือนี่ยกตัวอย่างมาให้ฟังว่า คนมีศีลเนี่ยจะทำให้เป็นคนที่ได้โภคะ แล้วก็ ทางรักษาโภคะที่มีอยู่แล้วไม่ให้เสื่อมเพราะว่าเขาเว้นอบายมุขได้ทั้งหมดคนเว้นอบายมุขได้อย่างเดียวมันก็ป้องกันความเสื่อมได้เยอะแล้วครับ ป้องกันความเสื่อมได้เสร็จแล้วต่อไปก็มีแต่ ทำความดีพัฒนาขึ้นไปไม่มีส่วนลบไม่มีส่วนที่ทำให้เสื่อมมันก็มีส่วนถ้าทำความดีได้เท่าไหร่มันก็เท่านั้นไม่มีส่วนที่จะมาติดลบอยู่ เพราะอบายมุขพระพุทธเจ้าท่านก็บอกแล้วว่าอบายมุขมันเป็นปากทางของความเสื่อมเป็นหนทางของความเสื่อม ทีนี้ <coughs> ประการที่สองนะครับชื่อเสียงเกียรติคุณอันดีก็ฟุ้งขจรไป ว่าเป็นคนมีศีลมีธรรมน่าไว้วางใจไม่เป็นที่หวาดระแวงของใครๆท่านดูสิครับเวลาเนี้ยคนเขาหวาดระแวงกันเท่าไหร่นะฮะ คดีข่มขืนคดีฉุดคร่าอนาจาร คดี ทำร้ายเจ้าทรัพย์ ปล้นแล้วฆ่าคดีอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับทำให้ เนี่ยก็เพราะไม่มีศีลคนเนี้ยแล้วทำให้คนไม่ไว้วางใจกัน ว่าเดินไปในที่เปลี่ยวๆเนี่ยหมามันเดินตามไปข้าง